นะครับ วันนี้ตีอะไรนะเนี่ยจะตีตีสองแล้ว อยากอยากกิน KFC อ่ะ
ใช่บิ๊กบิ๊กก็เริ่มเหมือนหมด
กินไก่ KFC เอาน้ำส้มดีกว่า
เลือกเลือกน่าดู
ส้มดีกว่า
สั่งอะไรมั่ง
ไก่ KFC อ่ะ
มีอะไรมั่งอ่ะ
ไม่ต้องกินมานะ แต่เนื้อ ดูที่เขา ไปนะ
สี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยแปดสิบกว่าบาท
เห็นนะ
แบ่งกันแบ่งกันเดี๋ยวแบ่งให้
มันวิ่ง
มันร้อนอยู่ คนละครึ่งกับบีได้ไหม
ได้ได้ได้
ตากล้องทำไมต้องถ่ายรูปด้วย
ยังไม่ได้
เอาช้อนก่อนเอาช้อนก่อน
ยังไม่เคยกินขาไข่หมูกรอบนะ
เวอร์เวอร์อย่ามาเวอร์
อันนี้อย่ามาเวอร์
ลองกิน
กินก่อนอ่ะกินกินเนี่ย เผ็ดมากนะเนี่ย
เจอน้ำอ่ะ
เห็นไหมล่ะ
รอ chicken roll เอาไก่ธรรมดาเนี่ย
ได้
ทำให้ อืมเพื่อนหน้าแบบนี้เลย
พอยังอ่ะ
ก็พี่ออกตังค์มีเลี้ยงเหรอ
เดี๋ยว น่ากินมาก
กินเนี่ย
ถ้าพรุ่งนี้ป้าปุ้ยมาไปหาย่าป่ะบีอะ
ไว้
ถ้าอีกมาเก็บไว้กินพรุ่งนี้